โจรป่าปล้นสมบัติผีกองกอย กลางป่าลึกที่ห่างไกลจากสายตาของมนุษย์มีถ้ำลึกลับซ่อนตัวอยู่ใต้เงาร่มของต้นไม้ใหญ่ถ้ำแห่งนี้ถูกลือกันว่าเป็นที่ซ่อนของสมบัติล้ำค่าที่ถูกเก็บรักษาโดยผีกองกอยปีศาจที่ดุร้ายและมีพลังเหนือธรรมชาติมันคอยเฝ้าสมบัติของมันอย่างไม่ยอมให้ใครได้ครอบครองมีเพียงเสียงกระซิบเล่าขานจากผู้ที่เคยพบเห็นร่องรอยของถ้ำแห่งนี้และไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาเพื่อยืนยันเรื่องราวเหล่านี้ได้เลยแต่สำหรับเสือดำหัวหน้าโจรป่าผู้ที่ไม่เคยหวั่นเกรงต่ออันตรายใดๆเรื่องเล่าของสมบัติในถ้ำลึกลับนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่กระตุ้นความโลภและความทะเยอทะยานในใจของเขา เขาได้รวบรวมพรรคพวกที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มรวมถึงไอ้แก้วและไอ้หมานสองนักเลงที่เชี่ยวชาญในการลอบสังหารและขโมยของมีค่าทั้งหมดต่างเห็นพ้องที่จะออกเดินทางเพื่อตามหาสมบัติที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในถ้ำลึกลับนั้นการเดินทางสู่ถ้ำเริ่มต้นขึ้นในคืนที่ไร้แสงจันทร์พวกเขาต้องเดินลัดเลาะผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและพืชที่มีพิษเสือดำเดินนำหน้าโดยถือแผนที่เก่าคร่ำที่ได้มาจากนักเดินทางคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างปริศนาทุกย่างก้าวในป่านั้นเต็มไปด้วยอันตรายทั้งกับดักธรรมชาติและเสียงแปลกประหลาดที่ดังมาจากทุกทิศทุกทางแต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะได้ครอบครองสมบัติล้ำค่าพวกเขาจึงเดินหน้าต่อโดยไม่หวั่นเกรงเมื่อพวกเขามาถึงปากถ้ำถ้ำที่มีทางเข้าเป็นทางแคบๆและถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และตะไคร่น้ำมีกลิ่นอับชื้นโชยออกมาจากภายในและอากาศรอบๆก็เย็นลงอย่างน่าประหลาดใจแต่ไม่มีอะไรจะหยุดเสือดำและพรรคพวกได้พวกเขาผลักเถาวัลย์ออกและเดินเข้าไปในถ้ำด้วยความระมัดระวังถ้ำภายในเต็มไปด้วยเงามืดและทางเดินที่คดเคี้ยวแต่พวกเขาใช้แสงไฟจากคบเพลิงส่องนำทางเสือดำเดินนำหน้าพรรคพวกอย่างไม่ลังเลเขารู้ดีว่าความมืดภายในถ้ำไม่ใช่เพียงแค่ความมืดทางกายภาพแต่มันยังแฝงไปด้วยสิ่งชั่วร้ายที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ในที่สุดพวกเขาก็พบกับห้องใหญ่ในถ้ำซึ่งเป็นที่เก็บสมบัติแสงระยิบระยับจากทองคำเพชรนิลจินดาและวัตถุโบราณมากมายเต็มไปหมดเสือดำและพรรคพวกตื่นตะลึงกับสมบัติที่เห็น พวกเขาเริ่มเก็บทองคำใส่กระเป๋าโดยไม่ลังเล แต่ในขณะที่มือของเสือดำสัมผัสกับทองคำก็มีกระแสลมเย็นพัดผ่าน และเสียงครางต่ำๆก็ดังขึ้นมาจากมุมมืดของถ้ำทันใดนั้นเงามืดที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากที่ใดก็เคลื่อนไหว เสียงครางแปลกๆกลายเป็นเสียงหัวเราะเย้ยหยัน พวกโจรหันไปดู และพบกับผีกองกอยที่ปรากฏตัวขึ้น ผีร้ายที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้นและความอาฆาต ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ถ้ำธรรมดา แต่มันคือที่สิงสถิตของผีร้ายที่คอยเฝ้าสมบัติของมัน ผีกองกอยเริ่มโจมตีพวกโจร เสียงกรีดร้องของพวกมันดังก้องไปทั่วถ้ำ ในความตื่นตระหนกพวกโจรพยายามวิ่งหนีออกจากถ้ำ แต่กลับพบว่าทางออกถูกปิดกั้นโดยพลังลึกลับ เสือดำพยายามสู้แต่ไม่สามารถต้านทานพลังของผีกองกอยได้ ผีร้ายบีบคั้นพวกเขาจนต้องยอมแพ้ สุดท้ายพวกโจรทั้งหมดก็ต้องจบชีวิตลงในถ้ำแห่งนั้น โดยที่สมบัติล้ำค่ายังคงอยู่ในที่ของมัน และผีกองกอยก็ยังเฝ้าดูแลมันต่อไป เสียงกระซิบของลมในป่าลึกยังคงเล่าเรื่องราวของโจรป่าผู้กล้า แต่กลับต้องพบกับชะตากรรมอันน่าสยดสยอง ในถ้ำลึกลับแห่งนี้ ตำนานของพวกเขากลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เตือนใจผู้ที่มีความโลภว่า ในที่สุดแล้ว ความโลภก็จะนำไปสู่ความพินาศที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่ถึงอย่างนั้นตำนานที่เล่าขานของถ้ำแห่งนี้ยังคงเป็นที่ต้องการของนักล่าสมบัติ มีนักล่าสมบัติจำนวนมากมายที่เดินทางตามหาถ้ำลึกลับแห่งนี้ แต่ไม่เคยมีใครได้กลับออกมาแม้แต่คนเดียว ขอบคุณผู้รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ